ด่วนเลยคุณผู้ชมครับเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับตัว Vios สีขาวตัวรองท็อปแบบนี้คุณผู้ชมครับใครหาอยู่จัดกันได้เลยคันนี้ได้ปีใหม่ด้วยปี 2020 ตัวรถสีขาวออปชั่นเยอะจัดเต็มเลยคุณผู้ชมภายในสีดำตัวรถรับประกันเลยไม่มีการชนหนักเลยคุณผู้ชมครับสวยมากๆใครหาอยู่รีบจัดรีบจับจองได้เลยคุณผู้ชมครับเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพใครสนใจนี่ครับดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดครับผมสวัสดีครับสวัสดีลูกค้าทุกคนทุกท่านเลยนะครับวันนี้ผมวุฒินะครับจากทางบริษัทเพชรยนต์ก็พามาแนะนำรถมือสองเข้าใหม่คุณผู้ชมครับคันนี้ได้เป็น Vios ตัวรองท็อปสีขาวใครหาอยู่นี่ไม่อยากให้พลาดเลยนะครับสีขาวเนี่ยเป็นสีที่ตอนนี้นะฮะบอกได้เลยว่าหายากมากๆแล้วนะครับตัวรถนะครับบอกเลยว่าไม่มีการชนหนักนะครับฟิล์มติดตั้งให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้เนี่ยเหลือเก็บงานอย่างเดียวเลยก็คือในส่วนของตัวเรื่องของพวงมาลัย นะฮะรถเพิ่งเข้ามานะฮะย้ำก่อนแต่ว่าตัวรถเนี่ยถือว่าค่อนข้างสวยมาก นะครับแล้วไฟหน้าของเขาเนี่ยคุณผู้ชมลองดูนะ ฮะตัวใหม่เนี่ยเจน3เนี่ย ถ้าเป็นตัวรองท็อปเนี่ยไฟหน้ามันจะเหมือนตัวท็อปและเรียบร้อย นะครับจะเป็นโปรเจคเตอร์นะฮะแล้วตัวโคมเนี่ยจะเป็นแบบรมดำแบบนี้เรียบร้อยชัดเจน นะครับสวยมากนะครับทะเบียนได้เลข 5790 นะครับไฟตัดหมอกไฟ daytime คือเขามีมาให้คุณครบเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับตัวรถเนี่ยผมรับประกันให้เลยว่ามันเดิมจริงๆคือไม่มีการชนหนักเลยนะครับกันชนด้านหน้านะครับรอยสะเก็ดหินต่างๆไม่มีให้เห็นนะคันนี้ตั้งแต่แรกรับมาเนี่ยจะมีสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆนะเราเก็บงานเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยคือรถเนี่ยเป็นสภาพพร้อมใช้นะวันนี้เปิดราคาไม่แพงนะครับ 369,000 เลทผ่อนประมาณ 6,000 กว่าบาทเกือบ 7,000 ตรงนี้แต่ได้รถที่สภาพพร้อมใช้จริงๆนะคือพร้อมใช้จริงๆเลยนะครับตรงไหนไม่ดีตรงไหนไม่สวยนะครับผมจัดการทำใหม่ให้ทั้งหมดคุณผู้ชมได้รถในราคาที่แบบว่าพร้อมใช้และรถสวยจริงๆนะครับล้อแม็กขอบ15ส่วนยางเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่ นะครับยางเพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่ยางเนี่ยคือคุ้มมากๆคุณผู้ชมนะเป็นยาง Bridgestone นะครับปี 2025 เลย นะครับแค่ยางอย่างเดียวก็บอกเลยว่าหมื่นกว่าบาทแล้วนะ4เส้น นะครับถือว่าคุ้มใครหาอยู่นะสเปคแบบนี้ก็รีบจัดกันเข้ามานะครับฟิล์มอย่างที่ผมบอกนะว่าเบิกติดให้ใหม่เรียบร้อยนะครับเป็นฟิล์มประหลอดนะครับกันร้อนดีมากๆนะครับจอดตากแดดนานๆเดี๋ยวไม่ร้อน นะครับกระจกหน้ากระจกข้างนะครับมีไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยนะครับปรับพับไฟฟ้าได้ นะครับ ปั๊มโตโยต้าอยู่ครบสมบูรณ์กระจกหน้าของเดิมไม่มีแตกไม่มีเปลี่ยน นะครับมือจับประตูนะครับเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถและพี่ๆดูภายในกันก่อน นะภายในคือสวยมากนะครับเป็นสีดำตัดกับสี rose gold แบบนี้ครับ นะตัวรถผมสามารถเปิดตะคงตะเข็บให้พี่ๆดูได้ทั้งหมดเลยนะเพราะเรารับประกันว่ารถเราสวยจริงๆนะครับปีกบงปีกเบาะพี่ๆดูนะ รอยย่นรอยยับรอยฉีกขาดไม่มีให้เห็น นะครับโดยรวมถือว่าดีมากนะครับตัวเบาะเนี่ยยังแน่นๆยังตึงๆอยู่เลยเนี่ย กดให้เห็นเลยนะส่วนฝั่งคนขับก็เช่นเดียวกันนะครับพี่ๆนะฮะโดยรวมถือว่าโอเคมากไม่มีฉีกขาดไม่มีชำรุดเลย นะครับส่วนภายในก็จะเป็นประมาณนี้เลยอย่างที่ผมบอกเนาะเบาะหนังตึงสวยมากนะครับทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าส่วนตัวสปอตเม็ดอาร์คนะครับผมเปิดให้เห็นเลยชัดเจนแบบนี้ครับ นี่ครับ รูระบายนะครับกลมสวยแบบนี้ชัดเจนนะครับเม็ดอาร์ค นะครับของเดิม standard นะครับทั้งหมดนะครับรถไม่มีการเกิดอุบัติเหตุโดนชนมาเนี่ยไม่มีแน่นอนครับพี่นะเรารับประกันนะครับ ส่วนตัว แผ่นเพจนะครับเป็นปี 2020 นะครับเดิมแท้ๆเลยคุณผู้ชมนี่ครับตรวจสอบได้และพี่ๆดูด้านหลังกันบ้างครับ เบาะนั่งแถวหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวฟิล์มนะครับก็เบิกติดให้ใหม่แล้วเรียบร้อยลักษณะแบบนี้นะครับส่วนตัวสปอตเม็ดอาร์คนะครับ เปิดให้เห็นชัดเจน นะเม็ดอาร์ครูกลมคมลึกแบบนี้นะครับแล้วก็รอยครีบ robot ยังอยู่ครบสมบูรณ์แบบนี้ทั้งหมด นะครับปีกเบาะตึงสวย นะครับ เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนะปีกเบาะนะลายบงลายเบาะสวยงามชัดเจนแบบนี้เลยไม่มีฉีกขาดไม่มีชำรุดนะครับ ภายในสวยครับฟิล์มเบิกติดใหม่เรียบร้อยแล้วก็พลาสติกบังแดดยังอยู่ครบสมบูรณ์แบบนี้ทุกอย่างทั้งหมดเลยมีที่วางแก้วน้ำให้1ใบด้วยนะครับ นะเดี๋ยวขออนุญาตปิด นิดนึงนะรีวิวไปปิดไปนะครับ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับอ่ะมาดูกันต่อที่ด้านหลังกันบ้างเดี๋ยวหนูเปิดฝากระโปรงหลังให้หน่อยดึงเปิดให้หน่อย นะครับเซลล์นะเซลล์เขาน้องมานั่งดูว่าเรารีวิวรถยังไงนะครับในส่วนของตัวล้อนะครับก็ได้ดิสเบรกทั้ง4ล้อนะครับระบบเบรก ABS นะครับภายในสวยข้างนอกสวยไฟท้าย LED ครับกล้องมองหลังมีมาให้ทะเบียน 5790 นะครับน็อตท้ายก็เดิมโรงงานแบบนี้ครับพี่ๆนี่เลยนะตัวเม็ดอาร์ครางน้ำสมบูรณ์แบบครับ 100% นะครับซ้ายขวาหน้าหลังนะครับแล้วก็ถาดรองด้านหลังนะอาจจะยังไม่มีมาให้แต่ว่าถ้าใครจะเอาบอกกับผมได้เลยตามตรงเดี๋ยวผมจัดให้นะครับตัวล้อยางอะไหล่ประแจแม่แรงเรามีให้ครบนะครับท้ายเดิมครับไม่มีโดนแน่นอนตรงนี้เรารับประกันวารันตีให้ครบหมดทุกอย่าง นะครับส่วนตัวด้านล่างด้านข้างๆตัวรถกันบ้างครับฝั่งขวาสภาพก็ถือว่ากริปแบบนี้เลยนะครับตัวล้อนะฮะไม่มีริ้วรอยเบียดฟุตบาท นะสภาพดีครับคุณผู้ชม นะครับสภาพดี นะภายในก็โอเคเลย นะครับเป็นอาร์คอยู่ครบ นะครับรอยคงรอยเคียบโรบอทนะครับครบสมบูรณ์ นี่นะ ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต รีบเข้าในตัวรถนิดนึงนะแดดเริ่มออกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะป่วยกันนะครับโดนฝนโดนแดด นะช่วงนี้เนาะวิถีเซลล์ นะครับ สติกเกอร์แรงดันลมยางนะครับอยู่ครบสมบูรณ์ทุกอย่างทั้งหมด นะครับปีกเบาะตรงตึงสวยทุกอย่างทั้งหมดแบบนี้ นะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับตัว ในส่วนของตัวกระจกข้างปรับพับไฟฟ้าได้นะครับคันนี้อย่างที่ผมบอกเนาะต้องมีเก็บงานนะครับ เรื่องของตัวพวงมาลัย นะครับพวงมาลัยจะค่อนข้างลอกนิดนึง นะไม่นิดหรอกนะจริงๆทั้งแผงเลย นะครับลอกเนาะก็เดี๋ยวจัดการให้นะครับ ช่วง Toyota รุ่นใหม่ๆเนี่ยคุณผู้ชมถ้าเป็น Vios ปีใหม่ๆ หรือว่าพวก Altis ตัวโฉมใหม่โฉม All New เนี่ยนะพวงมาลัยเขาในหนังมันจะบางมากนะนี่ผมเปิดให้ดูแบบนี้เลย คือหนังมันบางแบบบางจริงอ่ะบางแบบบางเลย เห็นไหม บางเฉียบเลยนะครับ มันเลยลอกแบบนี้ นะครับ เป็นเหมือนกันหมด นะครับ ส่วนใหญ่มือสองเนี่ยเลยต้องมาหุ้มเบาะบางทีใช้ไปแค่ไม่กี่หมื่นโลอะนะเริ่มเสียแล้ว อันนี้คือข้อเสีย นะครับของทางโตโยต้าที่เขาออกแบบดีไซน์ใช้วัสดุนะครับ นะอันนี้ก็คือผมแจ้งเลยตามตรงเพราะอยู่กับรถเนาะผมเห็นรถทุกวัน นะผมเห็นจุดดีจุดด้อยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็เลยบอกกันตามตรง นะครับ แต่เราตรงนี้เราเก็บงานให้นะครับ ไม่ใช่ปัญหา นะครับไม่ต้องไปซีเรียสนะครับขอลบแดดเข้ามาด้านในหน่อย นะ กล้องมองหลังมีให้ ให้ดูก่อน ครบๆแบบนี้นะครับแอร์ดิจิตอลออโต้ครับใช้งานง่ายไม่มีอะไรยุ่งยากครับ หลังคาพลาสติกบังแดดอยู่ครบฟืนไฟส่องสว่างมีให้ชัดเจน นะครับ กระจกมีให้ครบๆแบบนี้ชัดเจนนะครับ ถัดมาเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวหน้าห้องเครื่องสักนิดครับ มาดูกัน นะครับ369,000นะครับ สนใจก็รีบติดต่อกันเข้ามานะครับ นี่เลยนะครับ ด้านข้างครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวหัวน็อตนะครับ ด้านหน้า นะครับโครงสร้างเดิม 100% นะครับ ข้างโครงข้างซ้ายขวาฝากระโปรงทุกอย่างเดิมครับนะซีลหน้านะครับรูสปอตเม็ดอาร์ครูระบายกลมสวยทุกอย่างชัดเจนแบบนี้ครับ ฝั่งซ้ายมือก็เช่นเดียวกันนะครับ รายละเอียดดีครบถ้วนครับ ปีกนงปีกหน้าซ้ายขวาเดิมสมบูรณ์แล้วก็เครื่องยนต์นะครับเป็นรหัส 2NR นะครับเป็นฝาขาวเกียร์ CVT 7 speed นะก็ข้อดีเลยคือได้เรื่องของความประหยัดนะครับ ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นขับขี่ดีขับขี่ smooth นะครับเครื่องยนต์สมบูรณ์ครับไม่มีโดนนะครับรถดีรถสวย นะตรงน้ำมันนะครับประกงประเก็นไม่มีรั่วไม่มีไหลไม่มีซึม นะครับเครื่องยนต์ไม่มีควันไม่มีไอนะครับเครื่องยนต์นิ่งๆเลย นะภายในสวยมากนะครับใครสนใจอยู่ก็ไม่อยากให้พลาดกันนะครับราคาดีฟังอีกรอบครับ 369,000 บาทนะครับกับตัว Toyota Vios 1.5 รุ่นมิดสีขาว รถเดิมโรงงาน standard แบบนี้ใครสนใจรีบจัดกันเข้ามา อย่างที่เห็นกันในคลิปนะครับ วันนี้ผมถ่ายให้เห็นแบบชัดเจน หน้าเดิม ท้ายเดิมนะครับ ซ้ายเดิมขวาเดิมทุกอย่างทั้งหมดนะครับ ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทรหน้าโปรไฟล์ครับ